สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้าเช้ากับยายไทยไทยพี่น้องจ๋า น้องมันติดลมเนาะ ตอนเช้าเช้าตี 2กว่าพี่น้อง หิมะกำลังตกเด้อพี่น้องเลย ค่ะ นี่ยาย เจาะจากข้างบนนะเนี่ย กำลังเริ่มพี่น้อง ติดลบติดลบมันก็จะตกนะคะ นี่ถือว่าดี ถ้าตกช่วงนี้นี่ถือว่าดีพี่น้องเพราะว่าถ้าหิมะตกช่วงคริสต์มาสเนี่ย คนที่นี่เขาจะเป็นอะไรที่แบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ มองรอบๆพี่น้องมองที่มันเป็นระยะ จากแสงไฟเนาะ มองทางนี้ก็ เริ่มจะขาวแต่มันจะเห็นอย่างนี้มากกว่าเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนพี่น้องจ้าเนาะ สวยๆ